ฝากซื้อผมมาก็ได้ ฝากซื้อผมมาก็ได้ ป้าไปเอาจักรยานมา ผมไม่บอกป้าก็บอกผมขี่จักรยานนะ เห็นอยู่เห็น เลี้ยงอยู่ ไฟมาเลย ครับ
บัดนี้ชมรม ปั่นเพื่อสุขภาพเมืองเพียว ชมรมไบรท์ทีม ชมรม
เรื่อง ขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์รณรงค์การใช้รถใช้ถนนและเมาไม่ขับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ตามที่ได้เกิด อุบัติเหตุกับผู้ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพบนถนนในหลายจังหวัด ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก โดยสาเหตุมาจากผู้ใช้รถใช้ถนนขาดสติ เนื่องจากการดื่มแอลกอฮอล์ทำให้เกิดความประมาทเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุร่วมกับผู้ใช้พาหนะอื่นๆ ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดสระบุรีจึงขอความอนุเคราะห์จากท่านโดยขอความร่วมมือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนิน
แล้วก็ขี่จักรยาน ซึ่งต้องเรียนตรงๆว่า จริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่รับราชการอยู่นนทบุรีแล้ว ผมก็ส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องขี่จักรยานมาตลอด เพราะว่าได้เห็นแล้วว่าการปั่นจักรยานนั้น มันเป็นการจากโรคความดันจากโรคหัวใจก็ขี่จักรยานก็หายแต่พอตอนหลังพอมีปัญหาเรื่องเข่าเรื่องข้อ แล้วก็เรื่องแม้กระทั่งจะจัดงานขี่จักรยานเพื่อเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ในโลกของเรามาแล้วนะครับหรือ เทิดพระเกียรติประเทศก็หาเรื่องเพื่อจะดึงให้คนมาทำโครงการร่วมกับทาง จังหวัดทหารบกสระบุรีนะครับจะทำ ที่จริงกับรถแข่งที่มาตรฐานอะไรว่าให้ผสมผสานเพื่ออะไรครับเพื่อรณรงค์ให้ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพ นะครับไม่ได้เน้นเรื่องแข่งอย่างเดียวนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ทุกคนนั้นมาออกกำลังกายและส่งเสริมเป็นดีครับ เชื่อเลยว่าทุกจังหวัดทั่วประเทศทำอย่างเงี้ย นะครับอย่างน้อยเป็นการสร้าง จิตสำนึกให้คน
ครับ เราจะปั่นรณรงค์เพื่อให้ป้องกันการอุบัติภัย